ข้างหลังผมนี่เขาเรียกต้นพยุงนะครับท่านที่เคารพ ต้นไม้เนี่ย10 กว่าปีเราก็เห็นการเจริญเติบโต แต่ประเทศไทยระบบประชาธิปไตย10 กว่าปีกลายเป็นถอยหลังเข้าคลองนะครับท่านที่เคารพ ระบบทหาร เผด็จการกบฏชาติโทษประหารชีวิตเขาวางคนไว้หมดแล้ว แม้การจำกัดบทบาทของนักการเมืองก็เขาทำสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นได้ชัดว่ารัฐบาล หัวอำนาจ ที่มีนายเศรษฐาทวีสินมีนายสุทินคลังแสง ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจอะไรแทนประชาชนเลย อยู่ก็ตลกไปวันๆนะครับเพราะเบื้องหลังประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ ถูกระบบทหารกบฏชาติสร้างกลไกครอบครองไว้หมดแล้ว ตัวอย่างเช่น รัฐธรรมนูญมาตรา 269 มาตรา 272 ซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลมันควรจะสิ้นสุดไปนานแล้วตั้งแต่รัฐสภาชุดที่แล้ว นี่ยังมีบทบาทอยู่ คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ที่สวะศูนย์คะแนนจากประชาชนที่เป็นชี้ตาย จะให้เป็นนายกหรือไม่ให้เป็น ขัดเจตจำนงของประชาชนเขาก็ทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับท่านที่เคารพครับ ประชาชนชาวไทยก็ไม่ได้อะไรจากพรรคการเมือง เพราะว่าถ้าพรรคการเมืองแบบพรรคก้าวไกล ทำเอะอะมาเทิงไปเดี๋ยวเขาก็มีกระบวนการทำลายอ่ะ เช่นแต่งตั้งผัว เป็นผู้ช่วยสสซึ่งแต่งตั้งจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อแต่งตั้งจริงจะมาบอกว่าขอโทษขอโพยนี่มันขอโทษไม่ได้หรอกความผิดมันสำเร็จแล้ว ก็เหมือนคณะทหารกบฏชาติอะความผิดสำเร็จแล้วจะมาบอกขอโทษขอโพยมันขอโทษไม่ได้หรอก พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทแพ้คุณไพบูลย์นิติตะวัน ก็ขอโทษอะไรไม่ได้ต้องอุทธรณ์แล้วก็รอฎีกา ซึ่งไม่แน่ก็อาจจะพลิกกลับชนะได้แต่หมิ่นประมาทนี่มันลำบาก ก็เหมือนกับสสเต้เห็นไหมครับในที่สุดก็โดนคดีอาญามันก็ขาดคุณสมบัติไม่ใช่คดีละหูโทษ ที่จะดำรงตำแหน่งทางการเมือง นี่คือผลิตภัณฑ์ของ ระบบราชการทหารกบฏชาติโทษประหารชีวิตเขาวางไว้หมดแล้ว ตัวช้างตัวตำรวจตัวเพื่อไทย พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพูดคำเดียวว่าไม่มีใครฝากมาเลยผมไม่เห็นก็จบแล้วครับ นาฬิกายืมเพื่อนมา แม้ศาลปกครองสูงสุดบอกว่าขอดูเอกสารตามที่นายวีระสมความคิดขอดู ก็ในเมื่อมันไม่มีการให้ดูมันก็ไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้มันถึงมีขบวนการอ้างยี่ มันมีขบวนการไล่ยิงกันตามถนนหนทาง มีคนบ้าเต็มไปหมดนะครับ ในประเทศนี้ก็เพราะเป็นผลิตผลที่เกิดจากระบบอันน่าเฟะ ซึ่งชนชั้นปกครองเขาต้องการให้เป็นอย่างนั้น ต้องการให้เป็นผู้ขอเงินดิจิตอลวอลเล็ตแล้วก็ไม่คิดทำการทำงาน มีกัญชาให้เด็กนักเรียนมั่วสุมกัน ไอ้คณะเจ้าหน้าที่ของกรมการปกครองบ้างอะไรบ้างก็ไปบอกจับเด็กมั่วสุม เด็กมันก็ฉลาดนี่มันบอกมั่วสุมบ้าอะไรนี่กูถูกต้องตามกฎหมาย Entertainment เพื่อการแพทย์ ในการเพิ่มสมรรถนะ